ค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการเรียนจากครั้งที่แล้วกันก่อนเลยนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทำกิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรนั่นเองนะคะ เราก็ได้นำดินตัวอย่างนะคะอ่ะดินตัวอย่างจากสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็นำตัวอย่างดินเหนียวดินร่วนดินทรายนะคะ มาสังเกตนะคะ ด้วยการใช้ไม้เขี่ยนะคะ แล้วก็สังเกตด้วยตาเปล่า ใช้มือบี้ ใช้แว่นขยายส่องดูลักษณะของเนื้อดินนะคะ และคุณเจก็ได้มอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบแปด ถึงหน้าที่ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาทบทวนการทำแบบฝึกหัดของเรานะคะ นะคะเริ่มจากจุดประสงค์ของกิจกรรม เพราะก่อนจะทำกิจกรรมแต่ละครั้งเราก็จะมีการบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรม หรือทำเป็นคิดเป็นนั่นเองนะคะจุดประสงค์ข้อที่หนึ่งสังเกตและเปรียบเทียบลักษณะของเนื้อดิน สังเกตและเปรียบเทียบการจับตัวกันของดินเนื้อดินอะไร การจับตัวกันของดินอะไรลักษณะของเนื้อดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย และดินในท้องถิ่นนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราเมื่อเราได้สังเกตนะคะ ดินแต่ละชนิดด้วยตาเปล่าใช้มือสัมผัสและใช้แว่นขยายเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เราทราบว่าดินเหนียวนะคะ เป็นดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็กนะคะขนาดเล็กใกล้เคียงกัน และก็เมื่อสัมผัสแล้วก็นุ่มมือนะคะ เมื่อใช้แว่นขยายส่องดูก็เห็นว่ามีเม็ดขนาดเล็กขนาดใกล้เคียงกันนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะเด็กๆมาดูดินร่วนนะคะ ดินร่วนเม็ดดินนะคะเมื่อดูด้วยตาเปล่าเม็ดดินปนกันหลายขนาด สัมผัสแล้วนุ่มมือนะคะและดูด้วยแว่นขยายก็จะเห็นว่าเม็ดดินปนกันหลายขนาดอย่างชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ ดินทรายนะเม็ดดินมีขนาดใหญ่เป็นจำนวนมากหรือเป็นส่วนมาก เนื้อดินหยาบสัมผัสแล้วเจ็บมือนะคะ เมื่อใช้แว่นขยายส่องดูก็เห็นว่าเม็ดดินขนาดใหญ่เป็นส่วนมากอย่างชัดเจนเลยนะคะ ส่วนดินในท้องถิ่นนะคะ ก็เมื่อสังเกตด้วยตาเปล่านะคะ ก็เห็นว่าเม็ดดินเนี่ยมีปนกันหลายขนาดนะคะนุ่มมือ เม็ดดินเมื่อใช้แว่นขยายก็จะเห็นว่าเม็ดดินปนกันนะคะ หลายขนาดอย่างชัดเจนขึ้นนั่นเองนะคะ เอ๊ะเด็กๆคะ เด็กๆคิดว่าดินในท้องถิ่นของเราจากที่เราได้ สังเกตนะคะ เด็กๆคิดว่ามีลักษณะคล้ายดินอะไรคะถ้าหลายๆคนคงบอกว่ามีลักษณะคล้าย ดินร่วนนั่นเองนะคะ เก่งมากเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาบันทึกผลลงในตารางที่สอง ผลการปั้นดินของดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่นทำเครื่องหมายถูกในช่องที่เลือกสิจ๊ะชนิดของดินก็เหมือนเดิมนะคะ มีดินเหนียวดินร่วนดินทรายดินในท้องถิ่นนะคะ ผลการสังเกตการนำดินเหนียวมาปั้นนะคะ ผลปรากฏว่าดินเหนียวปั้นเป็นก้อนได้และไม่แตกออกนะคะ ดินร่วนปั้นเป็นก้อนและแตกออกบางส่วน ส่วนดินทรายปั้นไม่ได้เลย ส่วนดินในท้องถิ่น เวลาเรานำมาปั้นก็ปั้นได้นะคะ แต่ว่าแตกออกบางส่วนนั่นเองค่ะ ค่ะหลังจากนั้นเราก็มา ตอบคำถามจากผลการสังเกตของเรานะคะจากผลการสังเกตเรียงลำดับดินที่มีเนื้อละเอียดที่สุดไปจนถึงดินที่มีเนื้อหยาบที่สุดได้เป็นดังนี้ค่ะดินเหนียวดินร่วนดินทรายเรียงลำดับดินที่จับตัวกันได้ดีที่สุดไปจนถึงดินที่จับตัวได้น้อยที่สุดได้เป็นดินเหนียวดินร่วนดินทรายและดินในท้องถิ่นนะคะมีลักษณะและสมบัติจับตัวคล้ายดินอะไรคะเด็กๆคล้ายดินร่วนนั่นเองนะคะ ค่ะจากการที่เราได้ทำกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ตอนที่หนึ่ง ไปนะคะเราก็สามารถรู้ได้ว่าดินแต่ละชนิดมีเนื้อดินเป็นอย่างไรนะคะดินเหนียวนะคะ ดินเหนียวมีเนื้อดินเม็ดเล็กเนื้อละเอียดที่สุดดินร่วนเม็ดดินปะปนกันหลายขนาดเนื้อดินละเอียดปานกลางและนุ่มมือดินทรายเม็ดดินใหญ่เนื้อดินหยาบที่สุด ค่ะหลังจากนั้นเราก็นำดินมาปั้นนะคะการที่ดินแต่ละชนิดปั้นเป็นก้อนได้แตกต่างกันแสดงว่ามีการจับตัวที่แตกต่างกันนะคะเด็กสังเกตดูรูปภาพนะคะ คุณครูเจให้รูปนี้เป็นรูปที่หนึ่งนะคะรูปนี้เป็นรูปที่สองรูปนี้เป็นรูปที่สามรูปที่หนึ่งดินเหนียวรูปที่สองเป็นดินร่วนรูปที่สามเป็นดินทรายเด็กดูลักษณะการปั้นนะคะการปั้นเป็นก้อนกลมเด็กจะเห็นได้ว่าดินเหนียวปั้นเป็นก้อนกลมได้ดีนะคะไม่แตกออกส่วนดินร่วนนะคะปั้นเป็นก้อนกลมแล้วก็แตกออกบางส่วนส่วนดินทรายเนี่ยปั้นเป็นก้อนไม่ได้เลยนะคะดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าดินเหนียวจับตัวได้ดีดินร่วนจับตัวได้ดีปานกลางส่วนดินทรายจับตัวได้ไม่ดีนั่นเองค่ะ จากการทำกิจกรรมตอนที่หนึ่งนะคะเราก็รู้ว่าลักษณะเนื้อดินและสมบัติการจับตัวของดินนะคะดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่นะคะดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่เนื้อดินหยาบเมื่อนำมาผสมกับน้ำปั้นนะคะปั้นเป็นก้อนไม่ได้จับตัวไม่ดีนะคะส่วนเม็ดดินที่มีขนาดเล็กเนื้อดินละเอียดเมื่อนำมาผสมกับน้ำปั้นเป็นก้อนได้และจับตัวกันได้ดีนั่นเองค่ะ ค่ะจากกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง ดินในท้องถิ่นมีลักษณะและสมบัติอย่างไรตอนที่หนึ่งนะคะเราก็จะมาสรุปได้ดังนี้นะคะดินเหนียวดินร่วนดินทรายมีลักษณะเนื้อดินและสมบัติการจับตัวแตกต่างกัน อ่ะดินเหนียวนะคะดินเหนียวเนื้อดินละเอียดเหนียวติดมือจับตัวกันได้ดีมาก นำมาปั้นเป็นก้อนกลมได้ดินร่วนเนื้อดินละเอียดปานกลางสัมผัสแล้วนุ่มมือจับตัวได้ปานกลางนำมาปั้นเป็นก้อนได้แต่จะมีบางส่วนแตกออก ดินทรายเนื้อดินหยาบสัมผัสแล้วสากมือจับตัวกันได้ไม่ดีไม่สามารถปั้นเป็นก้อนได้นั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำฉันรู้อะไรในแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ นะคะเป็นกิจกรรมฉันรู้อะไรในกิจกรรมของตอนที่หนึ่งที่เราเรียนรู้กันไปแล้วนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ ฉันรู้อะไรตอนที่หนึ่งข้อที่หนึ่งดินชนิดใดจับตัวได้ดีที่สุดรู้ได้อย่างไรจากการที่เราได้สังเกตนะคะการจับตัวกันของดินก็คือนำดินมาปั้นเป็นก้อนนะคะทำให้เรารู้ว่าดินเหนียวนะคะที่จับตัวกันได้ดีที่สุดเพราะสามารถปั้นเป็นก้อนได้และไม่แตกออกนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง ลักษณะเนื้อดินของดินแต่ละชนิดมีผลต่อการจับตัวของดินหรือไม่อย่างไร เด็กๆคะ ลักษณะเนื้อดินแต่ละชนิดมีผลต่อการจับตัวกันของดินหรือไม่คะอ่าลักษณะของเนื้อดินแต่ละชนิดนะคะ มีผลต่อการจับตัวกันของดินค่ะเดี๋ยวครูเจจะให้เด็กๆบันทึกลงไปสั้นๆนะคะ แต่ให้เด็กๆเข้าใจว่าลักษณะของเนื้อดินแต่ละชนิดนะคะ มีนะคะ เราจะตอบว่ามีผลหรือไม่อย่างไร มีผลนะคะ มีผลต่อการจับตัวกันของดินนะคะ เพราะดินที่มีเนื้อละเอียดจับตัวได้ดีกว่าดินที่มีเนื้อหยาบนั่นเองค่ะ ข้อที่สาม ดินในท้องถิ่นที่นำมามีสมบัติการจับตัวเป็นอย่างไร และคล้ายดินชนิดใดมากที่สุด เพราะเหตุใดนะคะ ดินในท้องถิ่นที่นำมามีสมบัติการจับตัว คล้ายกับดินชนิดใดนะคะ มากที่สุดเพราะเหตุใด มี ลักษณะการจับตัวคล้ายกับดินร่วนนะคะ เพราะว่าจับตัวได้ดีปานกลาง คล้ายดินร่วนนั่นเองนะคะ ข้อที่สี่ จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับลักษณะเนื้อดินและการจับตัวของดินนะคะ จากกิจกรรมนี้ทำให้เรารู้ว่าดินเหนียวเนื้อดินละเอียดมาก จับตัวได้ดี ดินร่วนเนื้อดินละเอียดปานกลาง จับตัวได้ดีปานกลาง ดินทรายเนื้อดินหยาบจับตัว ได้ไม่ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะ ของเนื้อดินนั่นเองนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนในวันนี้ วันนี้เราได้ทำฉันรู้อะไรตอนที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้ว แต่การเรียนในครั้งต่อไปนะคะ เราจะยังอยู่ในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง แต่จะเป็นตอนที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการอุ้มน้ำของดิน สำหรับการเรียนในวันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ